หนูดีรีวิวประกัน ประเภทหนึ่งความคุ้มครองแน่น เบี้ยต่ำกว่าหมื่นทำที่ไหนดี MSIG เจมาร์ท เทเวศ หนูดีรีวิวให้ค่ะ วันนี้หนูดีจะพามาดูความคุ้มครองของทั้งสามบริษัทนี้ค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลย มาเริ่มต้นกันด้วยเงื่อนไขการรับประกันภัยกันก่อนนะคะ หนึ่ง รับเป็นซ่อมอู่ในเครือค่ะ สอง อายุรถที่เอาประกันภัย ในส่วนนี้หนูดีขอแจ้งก่อนนะคะ ว่า MSIG กับ เจมาร์ท จะรับรถอายุตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า ปีค่ะ ส่วนเทเวศจะแบ่งเป็นสองช่วงอายุรถค่ะ คือ สองถึงเจ็ด ปี และ แปดถึงสิบห้า ปีค่ะ เนื่องจากทุนประกันภัยของเทเวศนั้นจะไม่เท่ากันค่ะ สาม การรับประกันภัยสำหรับรถกระบะ รหัส สามสองศูนย์ ทั้งสามบริษัทนี้จะไม่รับรถกระบะที่มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่น โครงเหล็ก โครงหลังคา ตู้ทึบ หรือรถที่มีการเสริมแหนบเพลาค่ะ ในส่วนของความคุ้มครอง แบ่งความคุ้มครองเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่ง ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ชีวิต ร่างกาย บุคคลภายนอก ทั้งสามบริษัทนี้ให้มาเท่ากันที่ ห้าแสน บาทต่อคนค่ะ ทรัพย์สินของบุคคลภายนอก MSIG จะอยู่ที่ สองล้านห้าแสน บาทต่อครั้งค่ะ เจมาร์ท จะอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทต่อครั้งค่ะ และเทเวศจะแบ่งมาเป็นสองช่วงทุน โดยแยกตามรหัสรถที่รับประกันค่ะ สำหรับรถเก๋ง รหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะอยู่ที่ สองล้านห้าแสน บาทต่อครั้งค่ะ สำหรับรถกระบะ รหัส สามสองศูนย์ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทต่อครั้งค่ะ ส่วนที่สอง ความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้าย รยจุดศูนย์หนึ่ง การประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล ทั้งสามบริษัทนี้ให้มาเท่ากันที่ หนึ่งแสน บาทต่อคนค่ะ รยจุดศูนย์สอง ค่ารักษาพยาบาล ทั้งสามบริษัทนี้ให้มาเท่ากันที่ หนึ่งแสน บาทต่อคนค่ะ รยจุดศูนย์สาม การประกันตัวผู้ขับขี่ ทั้งสามบริษัทนี้ให้มาเท่ากันที่ สามแสน บาทต่อครั้งค่ะ ส่วนที่สาม ความคุ้มครอง เรื่องความเสียหายต่อตัวรถยนต์ที่เอาประกันภัย สามจุดหนึ่ง ทุนประกันภัย ทุนประกันภัยของ MSIG และ เจมาร์ท จะให้มาเท่ากันที่ สองแสน บาทค่ะ ส่วนเทเวศจะแบ่งทุนประกันภัยเป็นสองทุนตามช่วงอายุ สำหรับรถอายุ สองถึงเจ็ด ปี จะได้ทุนประกันภัย สองแสน บาทค่ะ และสำหรับรถอายุ แปดถึงสิบห้า ปี จะได้ทุนประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ที่สำคัญคือคู่กรณีต้องเป็นรถยนต์เท่านั้น และต้องสามารถระบุคู่กรณีได้นะคะ ถึงจะไม่เสียค่าเสียหายส่วนแรกค่ะ กรณีที่คู่กรณีไม่ใช่รถยนต์ หรือไม่สามารถระบุคู่กรณีได้ จะมีค่าเสียหายส่วนแรก สามพัน บาทค่ะ ส่วนเกินหลังจาก สามพัน บาทแรก บริษัทประกันภัยจะเป็นผู้รับผิดชอบให้ค่ะ สามจุดสอง รถยนต์สูญหายไฟไหม้ ทุนประกันภัยของ MSIG และ เจมาร์ท จะให้มาเท่ากันที่ สองแสน บาทค่ะ ส่วนเทเวศจะแบ่งทุนประกันภัยเป็นสองทุนตามช่วงอายุ สำหรับรถอายุ สองถึงเจ็ด ปี จะได้ทุนประกันภัย สองแสน บาทค่ะ และสำหรับรถอายุ แปดถึงสิบห้า ปี จะได้ทุนประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ กรณีนี้ถือว่าคู่กรณีไม่ใช่รถยนต์ ดังนั้นทุกบริษัทจะเรียกเก็บค่าเสียหาย สามพัน บาทแรกด้วยนะคะ เงื่อนไขค่าเสียหายส่วนแรกของทั้งสามบริษัท ไม่เรียกเก็บกรณีรถชนกับยานพาหนะทางบก เรียกเก็บในกรณีที่ไม่สามารถแจ้งให้ทราบถึงคู่กรณีได้ และกรณีที่เกิดการชนหรือคว่ำที่ไม่ได้เกิดจากยานพาหนะทางบก รวมไปถึงรถยนต์สูญหายหรือไฟไหม้ด้วยนะคะ การตรวจสภาพรถ MSIG และเทเวศจะต้องตรวจสภาพรถก่อนการรับประกันภัย ส่วน เจมาร์ท ไม่ต้องตรวจสภาพรถก่อนทำประกันภัยค่ะ ในส่วนของเบี้ยประกันภัย MSIG เบี้ยประกันภัยจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต่อปี เจมาร์ท เบี้ยประกันภัยจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อปี เทเวศ เบี้ยประกันภัยจะอยู่ที่ เก้าพัน บาทต่อปีค่ะ ในส่วนของความคุ้มครองพิเศษ MSIG จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ไม่หักค่าเสื่อม หากเกิดความเสียหายจากการชนกับยานพาหนะทางบก ได้แก่ ยาง แบตเตอรี่ สารเหลว เช่น น้ำมันเครื่อง สารหล่อลื่น สารหล่อเย็นของระบบแอร์ เจมาร์ท จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน เทเวศ จะคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่ง รวมไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ หากสนใจบริษัทไหน สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายชื่ออู่ในเครือของบริษัทประกันภัย หรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ แอดของ เอ็ม ดี เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แบบไหนดี แบบไหนโดน หนูดีรีวิวให้ค่ะ